โอ้ยปลากระโหใหญ่ค่ะ
ปลาไข่
โอ้ปลา ซ่อนสองค่ะ ทุกคนเมืองค่ะปลาของเฮา วิถีชีวิตเรียบง่ายสวัสดีจ้า เมื่อนี้เฮามาที่อำเภอวานอนนิวาสจ้า จะพามาลงหนองหาปลาจ้า แต่เดี๋ยวจังใดกลับไปพอกันอยู่หนาหนองเลยเด้อค่ะ ตอนนี้ก็ทำการ เอาแพโฟมลงไปล้อล่ะจ้า เพิ่นเปิดให้จับปลาได้9 โมงเช้าค่ะทุกคน บรรยากาศหนองเพิ่นดีดีค่ะ อำเภอวานอนนิวาสอันนี้เฮามาครั้งแรกเลยเด้อค่ะบ่เคยมาเลย โอเค ก็คือ เอาอุปกรณ์เตรียมไว้ก่อนเนาะค่ะ ตอนนี้ก็กำลังลงแพไปแล้ว มาลุ้นมันหมานไปนำกันเด้อ ตอนนี้เพิ่นประกาศให้จับปลาได้แล้วจ้า 9 นาฬิกาตรงเป๊ะจ้า น้องนี่คือเพิ่นตรงเวลาค่ะ ถ้าบ่ถึงเวลาเพิ่นก็บ่ประกาศเลยค่ะ ถึงคนจะพร้อมส่ำใดก็ช่าง เยี่ยมเลยค่ะ อันนี้คือการตรงต่อเวลาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ของเฮาเสื้อสีม่วงค่ะกำลังว่านไปครั้งแรกค่ะ ทุกคน เป็นกำลังใจให้ในเด้อ ให้เฮาได้ปลาหลายๆเด้อ ขอมาหาอยู่หากินในอำเภอวานอนนิวาสเด้อค่ะมื้อนี้ มาเมืองกันว่าจะมีปลาหยังหลายเด้อค่ะทุกคนมื้อนี้ เอาปลาหลุดสะดุ้งเพิ่นค่ะทายเพิ่นเอ้าปลากระโดดอะค่ะเห็นบ่ค่ะ ทายบ่ทันค่ะ ตอนที่เข้าไปในสะดุ้งเพิ่นนะคะ เอากล้องกลับมาบ่ทัน โอ้แสดงว่าปลาใหญ่หลายค่ะมื้อนี้เพราะว่าโฆษกเพิ่นประกาศอยู่กองอำนวยการว่า ถ้าผู้ใดได้ปลาใหญ่นะคะ14 กิโลขึ้นไปนี่เพิ่นจะมีรางวัลให้ ตอนนี้เพิ่นเปลี่ยนใหม่ละค่ะว่า ถ้ารางวัลที่1ปลาใหญ่300 บาท รางวัลที่2 200 บาท รางวัลที่3 100 บาทค่ะ เพิ่นมั่นใจว่าปลาน้องนี่จะต้องปลาใหญ่แน่นอนค่ะ อันนี้เพิ่นได้ปลาใหญ่แล้วจ้าถ้าเบิ่งเด้อทุกคน
ปลาใหญ่เขาเจ้าได้ปลาใหญ่
อุ้ย อุ้มมาเลยค่ะ
ปลาหยังน่ะ
ปลายังค่ะ
ปลา
ปลาด
บ่กล้าปลดอยู่พุ่น
<laughs> ย่านมันหลุดแม่นวะ
ปลาหยังก็ตัวใหญ่แต่ว่า
โอ้ย ปลากระโหใหญ่ค่ะ
ปลาหยังก็ตัวใหญ่แท้
มาตัวใหญ่คักแท้
ตัวเดียวนี่ก็พอแล้วนะนี่ คุ้มแล้วเนาะ
ปลากระโหใหญ่
ปลาก็ห่อใหญ่
สีเฮียผมโอ้
แหก็ขาดพ่อบอก
ขาดบ่เนาะ
เฮียน้อยครับอันนี้ผมมาลงแฮหน่อย
โอ้ยสองดัง
ผมมาตัวนี้ลงแล้วมันถือนะมันถือดังดังเฮียฮะเฮียหน่อย
คุณเอานั้นมาใส่ก้อนเอานั้นใส่ก้อน เอาใส่อันนั้น ว่ามันสิ10 โลคุณบ่นี่ เนาะนั่นๆเอาไปยังจะมาใส่ถาดนั่นมาใส่
แต่มี แต่มันมีอีกหลายตัวมันมี7-8ตัวที่มองยิงที่มองน่ะ
โง่
จะเสืออ่อน
<laughs> ตัวใหญ่ค่ะ
ไปเอาไปทางเอาไปเอาเงินพยาบาล
เออ ไปเอาเงินผู้ใหญ่บ้าน
300 แล้วเนี่ย 300แล้วคนว่ากันตัวไหนตัวใหญ่ บ่มีน้าใส่ไว้
เพิ่นไหนไปสร้างกระแสสร้างยังบ่
อยู่กองอำนวยการน่ะ
นั่นมันอยู่นั่นเลยอุ้มไปเลยอุ้มไปเลยเอาไปเอาเงินเลยตัวใหญ่นึง
รางวัลที่หนึ่ง 300 เออ ตัวใหญ่แห้งอ้าว
300 อุ้มเนี่ยลูกอุ้ม
โอ้ย
เอา ไปเลยไปเลย
ไปแล้ว
จะสะอ่อน
ไปเอารางวัลละจ้า <laughs> ไปละเด้อบัน นั่นปลาติดสะดุ้ง โอ้ ปลาใหญ่ ขาดบ่นะ น่ะ อยู่ในสะดุ้งเพิ่นน่ะ เพิ่น อ้าย มันดิ้นในสะดุ้ง
เออเท่าเก้านั่นน่ะ
ออกแล้วพะนะ บาทเดียว ปลาใหญ่หลาย ทุกคนมาเมืองปลาใหญ่อีกเด้อจ้ะ
มันบ่หลง เจ้าเอาใส่กระสอบกันนะ
ปลากระโหใหญ่
ถุงอันใหญ่ๆ
บ่แม่นปานใดเด้นี่
พ่อ
เอาปลาไหนบ่จ้ะโอ้ยคือตัวใหญ่ค่ะแท้
นี่เดี๋ยวหัวมันโอ้ยเดี๋ยวข้าวไทยที่ว่าเห็นอยู่ก็ได้ มันบ่ทันได้เห็นค่ะแหมันค้าแหเพิ่นบดบ่เป็น
จ้ะ โอ้
ปลาไข่
ปลาไข่แม่ไข่
โอ้ปลาไข่น้ำ
ไข่เอาบ่นี่
ใหญ่ก็ตัวที่แล้วป่ะจ๊ะนี่
โอ้ยสูสีกัน
สู
สูสีกันจะเริ่มหักไข่ โอ้ยแล้วก็เอาถุงมาใส่หน่อยพ่นเนาะเจ้าโทรบอกเมียเจ้าเอาถุงมาให้มา
กระสอบ
ปลาเจ้าสิตาย
จะไม่ได้ขังเหรอ ไม่ได้ขังที
โอ
โอ้ยป้ลาตายได้เนี่ย
ยเนาะ ปลาใหญ่คักใหญ่แน่
มันเอาหั่นแหละ
ปลาในว่าสั่นจ้ะ มื้อนี้บอกเลยค่ะว่า บ่มีผู้ใดยอมแพ้อีหลีค่ะยังบ่เห็นคนเก็บสะดุ้งขึ้นมาจักคนเลยค่ะมื้อนี้ แบบ หากันอีหลีเลยค่ะมื้อนี้แบบ ปลาหลายค่ะ แล้วก็ กว้างเนาะค่ะ เป็นหนองเป็นอ่างเก็บน้ำกว้างแล้วปลาหลายบัดนี้ ผู้บางคนเขาเจ้าก็ได้อยู่ริมฝั่งนี่เด้อค่ะ คือจั่งปลาแล่นแล่นขึ้นมาริมฝั่งน่ะไหมค่ะ แบบ ปลาเขาก็หนีขึ้นมาริมฝั่งเนาะคนหลายอยู่ตรงกลางจั่งซี้ไหมค่ะ เนี่ยนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้กลับมาแล้วค่ะ แพโฟมของเฮา มื้อนี้เฮาบ่ได้ถ่ายตอนเพิ่นหาปลาให้เบิ่งเลยเด้อค่ะ เพิ่นอยู่ไกลแฮงคักค่ะ แล้วก็เพิ่นบ่ได้อยู่ประจำจุดเนาะค่ะ เดี๋ยวทุกคนมาเบิ่งปลานำกันค่ะ ว่าเราจะได้ปลาหยังแหน่เนาะมื้อนี้เนาะ กำลังเข้ามาแล้วจ้า ทุกคนเบิ่งค่ะปลาของเฮา บ่ได้น้อยหน้าเขาเจ้าเด้อเนี่ยเบิ่งแต่เสียดายหม้องใดฮู้บ่ค่ะ เบิดเวลาแล้วค่ะ เที่ยงเป๊ะเพิ่นบอกว่าเบิดเวลาในการรับรางวัลล่ะพะนะ โอ้ อยากจะเป็นลมเพิ่นพายมาช้าเกินไป
โอ้ย
ปลาไนใหญ่จ้า
บาทเดียวแม่ลูก
บาทเดียวเลยค่ะนี่
มันสิอยู่พี่บ่อยู่บ้านน้ำเลิกมันเลิกบ่
ติดต่อพะนะจ้ะ
มันอยู่น้ำตอน อยู่น้ำก่อนไหม
อันนี้มีปลาตองติดมานำเลยจ้า ปลาตอง ปลาตองของเฮาก็ติดมานำจ้าทุกคน <laughs> มาเอาปลานำกันจ้า
อันนี้ก็ไข่ได้ตัวนี้ก็เลย
ทุกคนค่ะ อันนี้คือปลาอยู่ในกล่องของเฮาค่ะ ตอนนี้ จะมีปลาตองกับปลาค่อค่ะ โอ้ยปลาตองก็มีแต่ตัวงามๆเด้อ มึงเนี่ยล่ะค่ะ แต่ว่า เฮาจะยังบ่กลับจ้าเฮาจะหาต่ออีกก่อนค่ะ เพราะว่าเฮามาไกลเนาะ ผู้เพิ่นหาปลาได้เพิ่นก็ม่วนไปหน้าเด้ล่ะจ้าเดี๋ยวเฮามาลุ้นว่า เฮาจะได้ปลาหลายบ่แต่ปลาสองตัวนั่นน่ะ มีคนมาขอซื้อไปแล้วเด้อค่ะ ดีใจแฮงค่ะมื้อนี้ ซ้อนสองค่ะ ปลาไน ปลาไนใหญ่อีกแล้ว โอ้ซ้อนสองบัดนี้ เบิ่งเนี่ยล่ะค่ะ โอ้ย มื้อนี้สะออนปลาอีหลีค่ะ มีแต่โตใหญ่ๆค่ะ เมื่อกี้เพิ่นอุ้มขึ้นมาเลยเนี่ยค่ะ
ใส่ยังบัดนี้
มีแนวใส่มาติ โอ้ยตัวใหญ่ค่ะ ตอนนี้ลมแรงมากเลยค่ะทุกคน ได้เวลาแล้วค่ะ ได้เวลากลับบ้านของเราแล้ว กำลังเก็บอุปกรณ์ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งปลานำกันเด้อจ้า ทุกคนค่ะ อันนี้คือปลาของเฮาที่เฮาหาได้มื้อนี้จ้า ว้าว ได้ปลานิลมาเพิ่มอีกค่ะทุกคน นั่น มื้อนี้หมานจ้า มันหมานจ้ามื้อนี้ ตอนนี้เฮาก็ กำลังเก็บอุปกรณ์ค่ะ กำลังจะกลับบ้านกันแล้วเนาะ มื้อนี้เฮาก็จะขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมมื้อนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ